ครับคุณกฤษณะครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับเรียนเชิญเลยครับ ท่านมีเวลา สิบห้านาทีนะครับ
ครับ
เหลือ ห้า นาทีเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกครั้งครับ
ครับผมขอขอบคุณท่าน chairman ครับ แล้วก็ขอสวัสดีผู้เข้ารับฟังทุกท่านครับผมวันนี้จะขอนำเสนอเอ่อเกี่ยวกับการค้นพบแหล่งซากดึกดำบรรพ์ครับ รอยตีนสัตว์มีกระดูกสันหลังในหมวดหินห้วยหินลาดนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับสำหรับซากดึกดำบรรพ์นะครับ ที่เราพบในประเทศไทยก็จะมีทั้งที่เป็นซากดึกดำบรรพ์โครงร่างคือ body fossil นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโครงกระดูกหรือว่า กระดองของสัตว์มีกระดูกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือซากดึกดำบรรพ์ประเภทร่องรอย หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า ichno fossil นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยซากดึกดำบรรพ์รอยทางเดิน หรือว่ารอยชอนไชนะครับของสัตว์ในอดีตนะครับ สิ่งพวกนี้มันก็จะบ่งบอกถึงพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตในอดีตครับ รวมทั้งสภาพแวดล้อมโบราณนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะมีหลักฐานการค้นพบซากดึกดำบรรพ์รอยตีนนะครับ ในมหายุคมีโซโซอิกครั้งแรกนะครับในรายงานของอีริกบุปโตนะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ก็พบรอยตีนไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับ ในการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยนะครับ ที่สำคัญของประเทศไทยครับจนถึงปัจจุบันนะครับ จากที่มีการรวบรวมแล้วก็สำรวจนะครับ ปัจจุบันเรามีแหล่งซากดึกดำบรรพ์รอยตีนนะครับ ในมหายุคเมโซโซอิกนะครับ ที่ที่ทำการเข้าศึกษาแล้วประมาณ สิบสี่ แหล่งนะครับ อีกสองแหล่งนี่ยังยังไม่ได้เข้าศึกษานะครับ ก็จะมีแหล่งแหล่งใหม่ของภูแฝก แล้วก็แหล่งโนนตูมแหล่งใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างรอให้น้ำลดเนี่ยครับ ซึ่งเราก็จะพบแหล่งซากดึกดำบรรพ์เนี่ยตั้งแต่ยุคไทรแอสซิกตอนปลายนะครับ ในหมวดหินห้วยหินลาดนะครับ ทั้งสามแหล่ง แล้วก็จนมาถึงยุคครีเทเชียสนะครับ โดยในงานนี้เราจะพูดถึงแหล่งแหล่งใหม่ที่เป็นของแหล่งในหมวดหินในในหมวดหินห้วยหินลาดนะครับ ในยุคครีเทเชียสในยุคไทรแอสซิกตอนปลายครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งก็จะมีในโซนของฝั่งตะวันออกนี้จะเป็นโซนน้ำตกตาดใหญ่นะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราพบแหล่งซากดึกดำบรรพ์รอยตีนนะครับ ของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ที่เป็นชื่อเสียงของเพชรบูรณ์เลยก็คือผารอยตีนนาโคซอนะครับ ซึ่งมีรอยตีนของสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ครับ มากกว่า สามร้อยรอยนะครับอยู่บนหน้าผา ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน significant ของอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้มาถึงโลโก้ของเพชรบูรณ์จีโอพาร์คนะครับ ก็จะมี รอยตีนของ สัตว์มีกระดูกสันหลังครับอยู่ในโลโก้แล้วก็เป็นมาสคอต ก็จะมีรอยตีนมีอาโคซอร์แล้วก็มี ไดโนเสาร์กลุ่มโปรโซโรพอดนะครับ อันนี้พื้นที่ที่เราทำการศึกษานะครับก็จะอยู่ในบริเวณอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ โดยแหล่งที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วคือแหล่งตาดห้วยน้ำใหญ่ Footprint Site นะครับก็คือผารอยตีนอาโคซอร์ซึ่งจะอยู่ บริเวณบ้านนาพอสองนะครับ จากแผนที่ภูมิประเทศตรงนี้นะครับก็จะพบว่ามันเป็นลักษณะของแอ่งสะสมตะกอนโบราณนะครับซึ่งอยู่ใน หมวดหินห้วยหินลาด ครับผม ในปีสองพันห้าร้อยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราก็ได้รับแจ้ง จากทาง ท้องถิ่นนะครับว่ามีการค้นพบ แหล่งรอยตีนไดโนเสาร์ชนิดใหม่ แหล่งใหม่ก็คือที่แหล่งตาดฟ้า นะครับเราก็เข้าไปทำการสำรวจนะครับตามพรบแล้วก็เมื่อปีต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งก็ได้มีการค้นพบ แหล่งซากดึกดำบรรพ์ บริเวณน้ำตกตาดใหญ่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น แหล่งที่พบใหม่ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ก็เป็น ความน่าสนใจนะครับอย่างหนึ่งที่ ควรให้การศึกษานะครับ สำหรับหมวดหินห้วยหินลาดนะครับ จงรักมณีและสัตยาลักษณ์นะครับก็ได้ ทำการศึกษาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับก็จะอยู่ในอายุสมัยคาเนียนถึงนอเรียนนะครับ โดยพานโอภาสเนี่ยก็ให้อายุจากซากดึกดำบรรพ์ของเอสซีเรียนะครับเป็น สมัยนอเรียนแล้วก็เฮลให้อายุจากการศึกษาพอเลนและก็สปอร์เป็น สมัยคาเนียนถึงนอเรียนนะครับ ครับจงรักมณีแล้วก็สัตยาลักษณ์นะครับได้ทำการแบ่ง หมู่หินเนาะครับ เอาเป็นเอาเป็นสองช่วงได้แก่ lower sequence นะก็จะเป็น หมู่หินโพไฮแล้วก็ ซัมแคนนะครับ basal conglomerate ส่วน upper sequence นะครับก็จะ ประกอบไปด้วยหมู่หินดาดฟ้าแล้วก็ภูฮีที่วางตัวอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้งานงานศึกษาของ ดรสิตามณิตกุลนะครับก็ได้ทำการรวบรวมซากดึกดำบรรพ์ สัตว์มีกระดูกสันหลังในมหายุคเมโซโซอิกของ ประเทศไทยนะครับ มันก็จะพบว่าในหมวดหินห้วยหินลาดนี้ก็จะมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของ สัตว์เลื้อยคลานพวกมีได้แก่ไฟโตซอร์ไซโคโตซอรัสแล้วก็ เป็นพวกเทมโนสปอนดิลนะครับซึ่งยังไม่พบไดโนเสาร์นะครับเราจะมาพบไดโนเสาร์อีกทีใน หมวดหินน้ำพองเป็นต้นไปนะครับ ครับสำหรับแหล่งตาดห้วยน้ำใหญ่นะครับหรือว่าดงรอยเท้าอาโคซอร์นะครับก็จะมีการพบ รอยทางเดินของสัตว์สี่ขาจำนวนสามแนวทางเดินบนชั้นหินทรายเอียงเทกว่าสี่สิบองศานะครับก็เป็น ลักษณะรอยทางเดินของสัตว์ที่เดินด้วยสี่ตีนครับตีนหลังจะมีขนาด ยาวนะครับยาวกว่าตีนหน้า แนวทางเดินก็จะกว้างประมาณหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับรอยตีนหลังกว้างประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร มีความยาวประมาณสามสิบสามเซนติเมตรปรากฏ นิ้วสี่นิ้วนะครับ รอยตีนหน้ากว้างประมาณ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ปรากฏ ตีนหน้าจะมีปรากฏ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ นี่ครับจากการศึกษาของชองโลเลฟนะครับก็ มีการเปรียบเทียบนะครับกับ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบนะครับบริเวณเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับจากรายงานของบุฟโตแล้วก็อิงควัตนะครับก็จะพบเป็น กลุ่มอาโคซอร์ที่อยู่ในกลุ่มของไฟโตซอร์นะครับ มีลักษณะเดินสี่ขา นะครับลำดับชั้นหินบริเวณตาดห้วยน้ำใหญ่นะครับก็จะเป็นชั้นหินทรายละเอียดนะครับสลับชั้นกับหินโคลนนะครับมีการเรียงตัว thickening upward นะครับซึ่ง ก็ได้ทำการปรึกษากับ คุณสตยารักษ์นะครับได้ ให้ข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็น หมู่หินใหม่หรือว่าหมู่หินพรานบานะครับ ซึ่งก็ ต้องทำการศึกษาในรายละเอียดต่อไปครับ สำหรับแหล่งตาดฟ้านะครับนี่ก็จะเป็นแหล่งใหม่ที่เราเข้าไปตรวจสอบนะครับเมื่อปี หกห้านะครับก็จะพบว่าเป็นแนวทางเดินของ รอยตีนสัตว์มีกระดูกสันหลังครับจำนวนสามรอยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยจำนวน นิ้วสี่นิ้วนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บข้อมูลแล้วก็ได้ทำความสะอาดเบื้องต้นก็ แล้วก็ ทำแผนที่ภาพถ่ายนะครับเราก็พบว่าเราพบรอยตีนเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นประมาณห้าแนวทางเดินนะครับ แนวทางเดินที่หนึ่งคือแนวทางเดินแรกที่เราค้นพบจะชัดเจนที่สุดนะครับจะอยู่ ใน layer B นะครับส่วน layer A ที่ที่พบนะครับ ที่อยู่วางตัวอยู่ด้านบนก็จะพบแนวทางเดินที่สองแล้วก็แนวทางเดินที่สาม แนวทางเดินที่สี่นะครับก็จะอยู่ layer C ที่สูงขึ้นมาครับก็อาจจะบ่งบอกได้ว่า สิ่งมีชีวิตประเภทนี้ได้อาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นเวลานานนะครับ จากการสะสมตัวของตะกอนที่มี แตกต่างหลายระดับชั้นนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปขยายของ รอยทางเดินที่พบนะครับก็จะเป็นลักษณะนิ้ว สี่นิ้วนะครับแล้วก็จะมีกรงเล็บบริเวณ นิ้วที่ห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่ที่เราถอดออกมาจากพิมพ์นะครับ ซึ่งก็ได้ทำการเปรียบเทียบจากรายงานของคลายแล้วก็ลูคัสนะครับเขาทำการ รวบรวมเกี่ยวกับ รอยตีนของสัตว์มีกระดูกสันหลังในยุคเลทไทรแอสซิกนะครับซึ่งจากลักษณะที่ใกล้เคียงที่สุดก็จะเป็น ในกลุ่มแบคคีไคโรทีเรียมนะครับแต่ว่าความแตกต่างของแบคคีไคโรทีเรียมนะครับก็จะมี ขาหน้านะครับแล้วก็จะมีนิ้วทั้งหมดห้านิ้วนะครับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นไปได้ว่ารอยตีนที่เราพบนั้นอาจจะมีความแตกต่างจากแบคคีไคโรทีเรียมนะครับ ครับจาก รายงานของคลายแล้วก็ลูคัสนะครับก็ได้รายงานว่าเจ้าแบคคีไคโรทีเรียมก็จะมี เจ้าของรอยรอยทางเดินก็จะมีพวกไพโปโทแรก นะครับที่เดินสี่ขาแล้วก็กลุ่ม ซูโดซูเคียอาโคซอร์นะครับที่เดินสองขา
ครับคุณกฤษณะครับเหลือเวลาห้านาทีครับ
ครับผม อ่าแล้วก็อันนี้จะมีรายงานจากฟาโลเจโอนะครับปี สองพันสิบสี่ ก็ได้มีการค้นพบ ซากดึกดำบรรพ์ ของ กลุ่ม ซูโดซูเคียอาโคซอร์นะครับที่มีลักษณะ สี่นิ้วนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเจ้าของรอยตีนของตาดฟ้านะครับตัว E ก็คือเป็นกลุ่มโปโปซอรัสนะครับ ซึ่งซึ่งมีการเดินแบบสองขาหลังแล้วก็ G นี่เป็นโคสโตซูคัสนะครับซึ่งเราอาจจะยังไม่ตัดออกในสมมติฐานครับผม และชั้นหินก็จะเป็นชั้นหินทรายแทรกสลับหินโคลนนะครับซึ่งจัดอยู่ในหมู่หินดาดฟ้านะครับซึ่งระหว่างการสำรวจเราก็จะพบซากดึกดำบรรพ์ของ พืชแล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ ร่องรอยหมัดแคลงขนาดใหญ่ครับ แล้วก็แหล่งล่าสุด นะครับที่เรา ได้เบาะแสจากสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งนะครับก็จะเป็น ลักษณะ รอยทางเดินของสัตว์สี่ขาขนาดใหญ่จำนวนสองแนวทางเดินนะครับมีลักษณะเป็นรอยกลมๆแล้วก็มี รอยของขาหน้า นะครับจากแผนที่ ภาพถ่าย เราก็พบว่าลักษณะการเดินของมันจะเป็นการเดินแบบขนาน นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก รอยทางเดินของไดโนเสาร์โซโรพอดนะครับ ซึ่งนี้ ข้อมูลของเราก็ยังยังไม่ค่อยชัดเจนครับเนื่องจากแหล่งซากดึกดำบรรพ์นี้ยัง ในบริเวณในฤดูน้ำหลากนี่จะมีน้ำท่วมซึ่งเข้าไปได้ยากครับซึ่งซึ่งปีนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เอามาเปรียบเทียบครับก็จะเป็นรอยทางเดินของ tetrapod trackway นะครับจากโปแลนด์ในยุคเพอร์เมียนครับอันนี้ ให้ให้ดูเป็นการเปรียบเทียบ แล้วก็ลักษณะชั้นหินครับก็จะเป็น หมู่หินดาดฟ้า member ครับเช่นเดียวกัน นะครับ ลำดับชั้นหินของตาดใหญ่แล้วก็ตาดฟ้านะครับ ก็จะต่อเนื่องกันนะครับ อยู่ใน ลำน้ำตกเดียวกันนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ชนิดหนึ่งที่ที่ที่สำคัญ นะครับ ครับงานนี้ก็จะสรุปได้ว่าในหมวดหินห้วยหินลาดก็จะมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์เลื้อยคลานครับ ในยุคไทรแอสซิก ตอนปลายนะครับผมแล้วก็ ซากดึกดำบรรพ์บริเวณ น้ำตกตาดใหญ่นะครับตอนนี้ก็ได้เป็นรอยตีนของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่เก่าแก่ที่สุดใน ประเทศไทยนะครับ ได้ก็โค่นแชมป์ของผารอยตีนอาโคซอไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าถ้ามีการศึกษาว่าจะเป็นซากดึกดำบรรพ์รอยตีนของไดโนเสาร์นี่ก็อาจจะนับได้ว่าเป็นหลักฐานของ การมีอยู่ของไดโนเสาร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก็เป็นได้ น่าจะเป็น ความสำคัญของ ทางธรณีวิทยาของอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ที่ที่สำคัญในระดับโลกได้ครับ ครับ ขอขอบพระคุณครับ